สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคำศัพท์สัปดาห์ที่ ยี่สิบ หรือว่า Øveord uke tjue Øveord uke tjue นะคะ จริงๆแล้วสัปดาห์ คลิปนี้อาจจะลงแถวๆสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะคะ ก็เรียนไป <laughs> เพราะว่าครูทำไม่ทันเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็มีsyttende maiวันชาตินอร์เวย์นะคะ ก็มีภารกิจค่อนข้างเยอะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ดูๆไปเรียนไปตอนไหนก็ไม่สายนะคะ ขอให้เรียนแล้วก็นำไปใช้ได้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดแล้วค่ะ เอ่อ Øveord สัปดาห์นี้ของสัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะคะ ก็คือ Landskap Landskap ก็คือภูมิประเทศ เกี่ยวกับอันนี้ก็จะเป็นเทมาหัวข้อประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้อาจจะเลยไปถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับภูมิประเทศเกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์ ช่วงช่วง ช่วงการเวลานี้ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ Landskap สำคัญยังไง สำคัญก็คือ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิประเทศของนอร์เวย์นะคะ ในที่นี้เราหมายถึง ประเทศของนอร์เวย์ก่อน ภูมิประเทศก็คือลักษณะ ทั่วไปของประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ มันเป็นยังไง เช่น เป็นลักษณะภูเขาสูงหรือเปล่า เป็นที่สูง เป็นที่ลุ่มน้ำ ติดทะเล เป็นเกาะอะไรเงี้ย เขาเรียกว่า landskap หรือว่าเป็นที่ราบ อันนี้ เป็น สิ่งที่เราควรจะเรียนรู้นะคะ ดูหัวข้อเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะคำว่า landskap คือภูมิประเทศค่ะ Ulike ulike คือแตกต่าง ไม่เหมือนกันนะคะ ดูคำนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะ สอนให้สังเกตนะคะ like เรารู้ใช่ไหมว่า like ถ้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก็จะรู้ว่าคำว่า like ก็คือ เท่ากับเท่ากันเหมือนกันนะคะ คล้ายกัน like ก็ เติม u ลงไปนะคะ u ลงไปข้างหน้าคำแบบนี้ก็แปลว่าไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน เห็นไหมหนึ่งคำได้เป็นสองคำศัพท์แล้วเป็น like แปลว่าเหมือนกัน คล้ายกัน เติม u ลงไปก็จะเป็นไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น un นะคะ ก็จะเป็นมาเติมข้างหน้าก็จะเป็น คำที่เป็นปฏิเสธและความหมายตรงกันข้าม ภาษานอร์สใช้ u เติมหน้าก็จะเป็นคำที่ตรงกันข้าม อันนี้บอกไว้เผื่อได้ใช้ในอนาคตนะคะ คำต่อไป høye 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 นะคะ høye ก็คือสูง ลักษณะพื้นที่สูงสูง เพราะว่าในหัวข้อนี้คือ landskap ก็คือภูมิประเทศนะคะ ลักษณะที่สูงนะคะ ที่สูงเขาเรียกว่า høye Fjell Fjell ก็คือภูเขา มีภูเขาเยอะ ที่นอร์เวย์ก็มีภูเขาเยอะนะคะ อันนี้ถ้าออกเสียงยากให้ออกเสียง yell fjell yell yell นะคะ แต่ให้มันเป็นหนึ่งคำนะคะ แต่พ่นเสียง f yell fjell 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 แล้วก็พูดให้มันเร็วๆ มันก็จะได้ fjell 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 คำนี้ยากนะคะ ยากสำหรับหลายๆคนเลยนะ ก็ฝึกหาเทคนิคให้ตัวเองนะคะ ว่ายังไงมันถึงจะได้คำว่า fjell ทบทวนค่ะ Ulike ulike høye høye fjell fjell Dype dype อย่าลืมตัว e นะคะ dype dype แปลว่าลึกนะคะ ลึก อย่างเช่นแม่น้ำลึก ร่องน้ำมันลึกลงไปนะคะ มันลึก Fjord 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 ก็คือ fjord นะคะ fjord ก็คือระหว่างมีลักษณะเป็นแม่น้ำระหว่างหุบเขาเขาเรียก fjord fjord ภาษาอังกฤษนะคะ ไม่มีในภาษาไทยนะ เรายืมภาษาอังกฤษมาแทนคำนี้นะคะ เป็น fjord แต่คำนี้ก็ยากสำหรับหลายๆคนเหมือนกัน ครูเขียนให้อ่านอย่างนี้นะคะ u u นะคะ ทีนี้ออกให้มันเร็วๆขึ้นก็จะได้ควบกล้ำให้มันเป็นคำเดียวนะคะ fjord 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 นะคะ fjord มันต้องได้ทั้ง f ทั้ง u ทั้ง r ตัวนี้ด้วยเป็น fjord ให้ฝึกนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่รู้สึกว่าคำไหนมันยากก็เอาแค่คำนั้นอย่างเช่น fjord แล้วก็ fjell นะคะ อันสองคำนี้ครูคิดว่ามันยากมากสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะ คนที่ได้ยินดีด้วยมากๆนะคะ คำต่อไป skog skog นะคะ แปลว่าป่าไม้ ถ้าใครมีมีปัญหาเรื่องเห็นตัว s แล้วจะออกสะ อย่าลืมสะ <laughs> ให้ออกเสียง s skog skog แปลว่าป่าไม้ บางทีอาจจะไปสะกูไม่ใช่นะคะ เป็น s กู s กู s กู ทบทวนค่ะ Dype dype fjord fjord skog skog Isbre Isbre ก็คือธารน้ำแข็งหรือภูเขาน้ำแข็งนะคะ ที่นอร์เวย์ทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเห็นได้นะคะพวก Isbre Isbre คือธารน้ำแข็งหรือว่าภูเขาน้ำแข็งนะคะ ก็คือน้ำแข็งที่มันก่อตัวอยู่ทางภาคเหนือเขาเขาหนาวมาก <laughs> เขาอากาศเย็นมาก เกาะตัวเกาะตัวเป็นภูเขาก้อนใหญ่ๆใหญ่มากใหญ่ยังกับภูเขานะคะ ก็คือ Isbre คำต่อไป Strand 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 ไม่ออกเสียง D Strand ก็คือชายหาด ริมหาด ชายหาดนะคะ ที่นี่ก็จะค่อนข้างเยอะเพราะว่าจากภาคเหนือสู่ภาคใต้ จากภาคเหนือจรดภาคใต้เลยก็จะติดทะเล บริเวณ พื้นที่ของประเทศนอร์เวย์ก็จะติดทะเล ริมหาด ริมทะเล ตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้เลยนะคะ คำว่า strand ชายหาด แปลว่าหนึ่งที่ ถ้าเราจะพูดว่าชายหาดหลายๆแห่ง เราเรียกว่า strender strender นะคะ แค่เปลี่ยนตัวนี้ตัว r เป็นตัว a แล้วก็เติม ar ลงไปนะคะ ทบทวนค่ะ isbre isbre strand strand strender strender Et sagn et sagn ก็คือเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่าปรำปราหรือว่าเรื่องเล่าตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเล่าต่อเนื่องเล่าสืบต่อกันมาให้คนรุ่นหลังฟัง เขาเรียกว่า et sagn อันนี้ออกเสียงซาก ซาก ออกเนสุดท้ายนะคะ เนเบาๆซาก ซาก นะคะ ทีนี้อีกเรื่องแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมี mystisk mystisk mys นะคะ ตัว e mys tisk tisk อันนี้ตัว e นะคะ ยิ้ม อันนี้ตัว e mys mystisk ก็คือเรื่องที่เป็นเรื่องน่าพิศวง เรื่องลึกลับลี้ลับนะคะ ตื่นเต้นนะพวกนี้นะคะ ทบทวนค่ะ Et sagn et sagn mystisk mystisk Å snekre Å snekre ก็คือการแกะไม้ทำงานไม้ทำงานที่เกี่ยวกับไม้นะคะการก่อสร้างด้วยไม้หรือการไสไม้พวกนี้เกี่ยวกับไม้นะคะเขาเรียกว่า å snekre Å reparere Å reparere ก็คือการซ่อมการซ่อมแซมอะไรสักอย่างซ่อมสิ่งที่พังให้กลับคืนมาใช้งานได้ให้ดีขึ้นให้กลับมาเหมือนเดิม Å lime Å lime ก็คือการทากาวทาอะไรของสองอย่างด้วยกาวทำให้มันติดกัน ทบทวนนะคะ Å snekre Å snekre Å reparere Å reparere Å lime Å lime. คำศัพท์ในคลิปนี้อาจจะซ้ำกับคำศัพท์บางคลิปที่แล้วมานะคะก็เพราะว่าครูรวบรวมหรือว่าครูสอนอยู่ในสองห้องนะคะก็คือมีมีรุ่นพี่กับรุ่นน้องก็คือจะทำคลิปที่แยกแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นอาจจะมีคำศัพท์บางตัวที่ซ้ำกับเมื่อคลิปที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าทบทวนไปในตัวนะคะเพราะว่าถ้าสำหรับคลิปนี้ซ้ำสำหรับอีกห้องเรียนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับอีกห้องเรียนหนึ่งอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเก่าไปนะคะก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวนะคะถ้าใครสงสัย <laughs> ตอนนี้ตอบไปก่อนนะคะคำนี้ออกเสียงว่า å invitere å invitere ก็คือการเชิญการชวนการเชื้อเชิญนะคะ å invitere å visne å visne ก็คือการเหี่ยวการเฉาต้นไม้เหี่ยวต้นไม้เฉา Å grave å grave การฝังการขุดนะคะการฝังอะไรสักอย่างที่ลงไปใต้พื้นดินทบทวนนะคะ Å invitere Å invitere Å visne Å visne Å grave Å grave. Å tjene Å tjene เชียนนะคะ Å tjene ก็คือการมีรายได้ได้รายได้เช่นการทำงานการขายของการทำงานซึ่งนำมาซึ่งรายได้ Å sammenligne Å sammenligne นะคะ ligne Å sammenligne ก็คือการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบของสองสิ่งสองอย่าง คนสองคน เสื้อผ้าสองตัว สามตัวก็ว่าไปนะคะ เขาเรียกว่า Å sammenligne ทบทวนนะคะ Å kjenne Å kjenne Å sammenligne Å sammenligne Å brøyte Å brøyte Å brøyte ก็คือการเกรดนะคะ เกรดถนน เกรดหิมะ อย่างเงี้ยนะคะ เกรดทำเกรดถนน เกรดหิมะ ในที่นี้เราก็จะเน้นไปเกรดหิมะมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะเห็นชัดเจนมากกว่าที่นอร์เวย์เนาะ Å kneppe Å kneppe knepp นะคะ A นะคะ kneppe ก็คือการปิดกระดุม ติดกระดุม ติดกระดุมเสื้อผ้า ปิดกระดุมเสื้อผ้านะคะ ทบทวนค่ะ Å brøyte Å brøyte Å kneppe Å kneppe Å brette Å brette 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 ก็คือการพับนะคะ ไม่ว่าจะพับแขนเสื้อ พับขากางเกง พับกระดาษ พับเสื้อผ้า เขาก็เรียกว่า å brette เหมือนกัน Å knytte Å knytte Å knytte ก็คือการผูกนะคะ การผูก การมัด Å vrenge Å vrenge คือการกลับด้าน เช่น กลับเสื้อผ้าให้มันถูกด้านอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะใส่เสื้อผ้าถ้ามันไม่ถูกด้าน เราก็ต้องกลับด้านให้มันถูกนะคะ อันนี้เขียนด้วย V นะคะ มันจะต้องมี V ปากเล็กๆนะคะ ทำปาก V vrenge vrenge นะคะ แต่ให้มันเร็วขึ้นมันก็จะเป็น vrenge ไม่ออกเสียง renge นะคะ เป็นใช้ฟันข้างบนแตะริมฝีปากข้างล่างเป็น V นะคะ แล้วออกเสียง vrenge vrenge นะคะ ทบทวนค่ะ Å brette Å brette Å knytte Å knytte Å vrenge Å vrenge Å så å så คือการหว่าน หว่านเมล็ดพืชเพื่อที่จะปลูกนะคะ เช่นปลูกผักเราก็ต้องหว่านเมล็ดพืชลงดินก่อน Å riste å riste ก็คือการเขย่านะคะ Å riste การเขย่า Å plukke å plukke นะคะอย่าลืมตัว u นะคะ plukke ก็คือการเก็บนะคะ เก็บผลไม้ เก็บแบร์ เก็บเบอร์รี่ทั้งหลาย ทบทวนค่ะ Å så å så å riste å riste å plukke å plukke แผ่นสุดท้ายค่ะ Å høste å høste นะคะ høste เออนะคะ høste ก็คือการเก็บเกี่ยว เช่น การเกี่ยวข้าว การเกี่ยวพวกข้าวสาลี ข้าวฟ่าง อย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่า å høste หรือว่าเก็บ ผลไม้ที่มันเยอะๆนะคะ เก็บเกี่ยว ผลผลิตจากการปลูกจากการเกษตรอย่างเงี้ยนะคะ Å plante å plante ก็คือการปลูก เช่น ปลูกดอกไม้ ปลูกพืช ปลูกผักอย่างเงี้ย การปลูกนะคะ ปลูกต้นไม้ ทบทวนค่ะ Å høste å høste å plante å plante ค่ะ คลิปนี้ก็คงจะยาวนิดหน่อยนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนคงจะได้ความรู้เพิ่มเติม หรือถ้าหากว่ามีคำศัพท์ที่มันซ้ำกันกับคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นการทบทวนไปด้วยกันนะคะ อยากให้ทุกคนสามารถที่จะ จำแล้วก็รู้คำศัพท์ให้ขึ้นใจ สามารถนำไปใช้ได้ สามารถที่จะไปเขียนได้ เรียนเยอะๆ ท่องคำศัพท์เยอะๆ พอมาวันหนึ่งเกิดเวลาฉุกเฉินขึ้น สมองเราจะนำคำศัพท์นั้นขึ้นมาให้เราใช้ได้ทันที อันนี้คือความสามารถพิเศษของสมองของเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกคำศัพท์เยอะๆ ฝึกให้เขาเข้าใจ ฝึกด้วยความเข้าใจ ฝึกเยอะๆ สมองเราจะจำได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนกับครูไปด้วยกันนะคะ ถ้ามีคำแนะนำหรือยังไงก็ตามเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วครูจะเข้ามาตอบ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดส่งแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนที่กำลังเรียนภาษานอร์สด้วยกันนะคะ จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ